สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับผมช่างต๋อย บ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคันเวฟแดง หรือเสร็จแล้วครับตอนนี้ นะครับ ก็ ฝาสูบ นี้เปลี่ยนวาล์วตีบ่า ตีบ่าไอดีใหม่นะครับ บ่าไอดีผมก็ มีบ่าสำเร็จนะครับ ตีเองนะครับ สั่งบ่าสำเร็จมาไว้นะครับ เอาไว้ตี เปลี่ยนบ่านะครับ แล้วก็มีคว้านลูกครับ ลูกเขา เป็นไซส์ร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะคว้านเป็นไซส์ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาไปลงกลึงตอนบ่ายนี่แหละนะครับ ตอนเย็นเนี่ยครับ แล้วก็วันนี้มีรื้อสองคันนะครับ มีเจ้า Spark อี เอ็กซ์ หรือเปล่าร้อยสิบนะครับ คันนี้ก็จะมีคว้านใหม่นะครับ ใช้ทนนะครับ รถกี่ปีแล้วไม่รู้ยังเป็นลูก standard อยู่นะครับ คันนี้ยังเป็น standard อยู่นะครับ ก็ มีปลอกเป็นรอยนะครับ เป็นร่องนะครับ มันเป็นบ่า คือมันสึกหรอนะครับ ก็ มีคันนี้มีทำลูก ไม่ได้ทำทุกอย่างนะครับ ไม่ได้ทำหมดนะครับ ตัวนี้วาล์วก็ ขัดทำความสะอาดนะครับ แล้วก็บดวาล์วใช้วาล์วเดิม โซลารินใหม่นะครับ โซลารินยืดหมดแล้วครับ คอท่อขาดคันนี้มี คันนี้มีของแต่งนะครับท่านผู้ชมมีของแต่งด้วยเดี๋ยวจะให้ดูนะ ที่ ผมก็ยังไม่เคยเจอ แต่มีคนทำมาแล้วนะครับ ผมยังไม่เคยเจอใครทำนะอย่างนี้นะ นี่นะครับ นี่คือ ตัวแป้นท่อไอเสีย นะครับ ส่วนนี้คือคอไอเสีย เนี่ยเขาสวมไว้อย่างเงี้ย โอ้ สุดยอดเลย นะนี่ สวมอย่างเงี้ยก็อยู่ นี่นะครับ มันถอดออกได้ครับ เหมือนเป็นเหมือนเหมือน เหมือนเป็นแบบถอดเร็วอ่ะ เหมือน copper นะครับ สุดยอดเลย ครับ คันนี้มีอาการควันขาวแหละนะครับ ควันขาว จางๆ แล้วก็เจ้าของเขาบอก มันเริ่มกินหัวเทียนแล้ว แล้วรถมันก็นานแล้วด้วย ก็เลยจะให้ทำ เช็คเลยตัวไหนเสียเปลี่ยนนะครับ เอาตามที่ตัวที่เสียนะครับ คือวาล์วเขายังดี วาล์วยังดีไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ โซลาริน ยืดตัวตั้งหมดแล้ว นะครับ ตัวตั้งยืดจนสุดแล้วก็เปลี่ยนนะครับ งานวันนี้ก็มี เนี่ยลุยแค่สองคันเนี่ยครับวันนี้นะครับ ส่วน ขาจรนิดๆหน่อยๆ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็ ก็ทำนะครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับ แต่ว่า ดูเขม่าคันนี้นะ น้ำมันน่าจะหนาเกินนะครับ คาบูเป็น เอ็น โป นะครับ น่าจะจูนน้ำมันหนาเกินนะครับ เขม่าเต็มเลย คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ ให้ดู งานวันนี้นะครับ เร่งหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวงานใหญ่จะเข้านะครับ เราต้องเร่งก่อน เอ๊ะ ตัวนี้ทำไมเขาทำเงี้ย เนี่ย นี่นะครับ เอา เอาผ้าเทปใสมาติดไว้ทำไม โอ้ แปลกๆว่ะ รถแต่ละคันนะครับ ปวดหัวกับวัยรุ่นนะครับ พอดีเรา เริ่ม เริ่มแก่นะครับ เลยปวดหัวกับวัยรุ่นนะครับ สมัยเราเป็นวัยรุ่นน่ะ ช่างคนอื่นเขาคงจะปวดหัวกับเราเหมือนกันแหละ <laughs> ส่วนเจ้า แอล เอส ไล่ได้แล้วนะ ก็ ถึงจะยังไม่ดีที่สุดแต่ก็พอขี่สนุกนะครับ สำหรับเจ้า คาบู เอ็น เจ็ด นะครับ ผมไปหาข้อมูลมาแล้ว ตัวนี้เป็น เอ็น เจ็ด นะ เขาบอกว่าไล่ยากกว่า เอ็น Pro นะครับ เอ็น Pro จบกว่า แต่ว่าเราสั่งได้ตัวนี้มาแล้วก็เอาใส่ขี่ไปก่อน ขี่แบบมีฝุ่นเลยนะครับ ผมไม่ล้างเลยนะ เอาแบบเลโทร ขี่แบบสกปรกเลย แต่ก็ยังวิ่งดีเหมือนเดิมแหละ สองจังหวะเนี่ยยังไงมันก็อยู่ใน มันอยู่ในอะไร มันอยู่ในสายเลือด <laughs> ควันหอมครับ ควันหอม ขี่ดี ดึงดี วันนี้ดูเหมือนจะมีฝนนะครับท่านผู้ชม ดูลมแรงนะครับ ดูที่ต้นไม้นะ สังเกตที่ต้นไม้นะครับ มีลมฟ้าครึ้มครับ มีลมและฟ้าครึ้ม นี่ นี่ ตอนนี้นี่ เริ่มแรงแล้วครับ อาจจะดูมืดหน่อยนะครับ หน้าจอ เนื่องจากว่าผม ถ่ายย้อนแสงมันจะออกมืดๆ เออ แต่มุมนี้ดู สีสวยอยู่ นะครับ อากาศมันร้อนครับ ทำงานไม่ค่อยเดินนะครับ เป็นเหนื่อยๆนะครับ ก็ ทำเอาแค่ทำได้นะครับ ผมจะไม่หักโหมมากนะ เพราะว่ามันหักโหมมากไปร่างกายเราก็จะไม่ไหวนะครับ พอมันไม่ไหว พอเราป่วยนอนโรงพยาบาลก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ มีแต่ตัวเราเองดูแลเราเอง นะครับ อ่ะ ก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ทุกคน เนื่องจากว่าอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี แผงสีเขียว อู้ นานแล้วนะ ไอ เขาเรียกอะไรวะ สโลแกนนี้เนี่ย แผงสีเขียว คุณก็รู้ อ่ะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ